หรือเอกจะลงไม่ว่า
เข็นจริง
โอ้ เปียงแง ไอ้เหี้ยมันต้องเป็นพวก extreme motocross อะไรพวกนี้กูดูแล้ว
เราเรามาผิดผิดผิดจุดประสงค์นะพี่
เอ๊ะ กูดูแล้ว
ไม่ผิดหรอก เขาก็มากันอย่างเงี้ยแหละ
มันต้องเป็น extreme นะกูดูว่านะ หวยลื่นไตหายางอย่างนี้ไม่ยิงพังอยู่หรอกหินทั้งนั้น ไอ้ยางนี่มันแค่ เขาเรียกอะไร
อย่างน้อยๆมันก็ต้องควรจะเป็นฟูลนะ
หินคลุกอะไรเงี้ย
คุกหินคุกฝุ่น
เวลาเวลาถ่ายรูปดูหน้าต่อ